สวัสดีชาววันพฤหัสบดีค่ะ แม่หมอมาบอกดวงจากวันที่ 6 ถึง 10 กุมภาพันธ์ 2568 หรือว่า 2025 จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาววันพฤหัสบดี บอกตามพลังงานหน้าไพ่ ไพ่ยิปซีมีความลึกลับมหัศจรรย์ ถูกบันทึกไว้ เป็นหลักฐาน นับพันปีในการทำนายทายทักอดีตปัจจุบันและอนาคต สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ วันนี้แม่หมอก็พยากรณ์โดยภาพรวมมิใช่ดวงส่วนตัว อาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็เป็นได้ เชิญรับฟังนะคะ 6 กุมภาพันธ์ ชาววันพฤหัสบดี คุณได้ไพ่อัศวินไม้เท้าค่ะ ความสำเร็จของงาน ได้มาถึงคุณแล้ว คุณรู้สึกได้ ว่า คุณมาถึงเส้นชัย ที่ผ่านมาการ ออกทำงาน การทำงาน การสู้รบ พลังงานหน้าไพ่นี่บอกถึงทหารที่ออกไปสู้รบ ความเหน็ดเหนื่อย กว่าเราจะได้ชัยชนะ ต้องใช้ทั้งความ เฉลียวฉลาดสติปัญญา การวางแผน ความแข็งแกร่งทั้งกายและใจ เพื่อจะเอาชนะคู่แข่ง ซึ่งวันนี้คุณทำได้สำเร็จค่ะ นี่คือผู้รับชัยชนะ ได้ชัยชนะจากสิ่งที่คุณทำนะคะ เกี่ยวกับการงาน วันที่ 7 กุมภาพันธ์ ชาววันพฤหัสบดี คุณได้ไพ่10ไม้เท้า บ่งบอกถึงภาระ ความรับผิดชอบ ที่ยิ่งใหญ่ของ ใครบางคน คุณน่ะคนอื่น มีความอดทนเต็มร้อย แต่คุณอาจจะ120หรือมากกว่านั้น คุณเป็นคนที่มีความสามารถ ความอดทน ภาระหน้าที่ ความรับผิดชอบที่มากมายกว่าผู้คนในวัยเดียวกัน หรืออายุเท่ากัน ทำงานที่เดียวกัน คุณทำทุกอย่างเต็มที่ เกินร้อย ความสำเร็จของคุณก็ย่อมแตกต่าง กว่าคนที่ ทำงาน เพื่อให้เสร็จไปวันๆแต่สำหรับคุณไม่ใช่ คุณทุ่ม เกินกำลังเกินค่าจ้าง ผลงานของคุณความสำเร็จของคุณ จะเป็นตัวบ่งบอกนะคะ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ชาววันพฤหัสบดี คุณได้ไพ่7ดาบค่ะ ตอนนี้วันนี้คุณอาจแอบซุ่มทำอะไรบางอย่าง ที่ยังไม่เปิดเผยไม่อยากให้ใครรู้ หรือบางอย่าง คุณก็อยู่ในช่วงแก้ไขปรับปรุงสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่ว่าคุณแอบทำเงียบๆอย่างนี้นะคะ ไม่บอกใครไม่ปรึกษาใคร วันนี้มีความลับก็ได้ค่ะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซม ยานพาหนะข้าวของเครื่องใช้ อย่างนี้ก็ได้ค่ะหรือเกี่ยวกับช่าง ปรึกษาช่าง เกี่ยวกับต้องแก้ไขการปรับปรุงการซ่อมแซม ข้าวของเครื่องใช้อย่างนี้ค่ะ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ชาววันพฤหัสบดี คุณได้ไพ่อัศวินดาบ คนที่มีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญกล้าตัดสินใจ กล้าที่จะเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อชัยชนะเพื่อเป้าหมายของคุณ อย่าใจร้อนนะคะคุณเก่งอยู่แล้วคุณพร้อมทุกอย่าง ทั้งกำลังและก็ความสามารถที่สำคัญมีประสบการณ์ คุณชนะอยู่แล้วค่ะควบคุมอารมณ์อย่าใจร้อนอย่าวู่วามยังไงคุณก็ชนะ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ชาววันพฤหัสบดีคุณได้ไพ่ The Moon เซนส์สัมผัสของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ อยู่ในตัวเอง สามารถรู้ หรือสื่อสารกับบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งคุณรู้ได้ด้วยตัวคุณเอง เรียกว่า Sixth Sense ในตัว วันนี้คุณก็เช่นกัน คุณมีเรื่องเอ๊ะในใจ มีเรื่องที่คุณสามารถรู้ แค่รอว่ามันจะจริงไหม ความหมายโดยรวมจะหมายถึง คนที่ใช้จินตนาการในการสร้างสรรค์ผลงาน งานที่เกี่ยวกับวรรณกรรม จิตรกรรม งานศิลปะต่างๆ จะให้ผลดี หรือคุณทำอาชีพ ตามที่แม่หมอบอกมา อาชีพที่ต้องใช้จินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นความสามารถเฉพาะตัว ผลงานที่ออกมาจะแตกต่างไม่เหมือนใคร นี่คือความมหัศจรรย์ในตัวของคุณนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมแม่หมอนำมาบอกเพื่อเป็นกำลังใจ ในการใช้ชีวิตของทุกคนในทุกวันนะคะ การที่เราได้กำลังใจเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ จะดีกว่านั้น ถ้าเราสร้างกำลังใจได้ด้วยตัวเราเอง ทุกวันทุกเวลา ไม่ต้องรอให้ใครมาให้กำลังใจอย่างนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณ ขอบคุณและสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ